ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ช่วงนี้หลายๆโรงเรียนคงจะรีบเร่งแล้วก็ยุ่งๆกับการเตรียมการสำหรับเปิดเทอมของภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งจะเปิดในวันพุธหน้านี้แล้วนะคะ ก็สำหรับการจัดทำ วี ที อาร์ วันนี้นะคะ ก็เป็นการจัดทำเพื่อที่จะสื่อสารถึงผู้ปกครองนะคะ ซึ่งหลังจากที่ฉันได้สื่อสารพบปะผู้ปกครองไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปหนึ่งไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเราก็จะสื่อสารถึงผู้ปกครองในรายละเอียดของการจัดการเรียนการสอนในช่วงของสถานการณ์โรคระบาด นะคะ ที่มันกำลังระบาดอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า นะคะ โรงเรียนได้เตรียมการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวท่านผู้ปกครองก็จะได้รับทราบในรายละเอียดของการเตรียมการของโรงเรียน เพื่อที่จะผู้ปกครองจะได้มั่นใจนะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยคงจะค่อนข้างกังวลใจ ในการที่จะส่งบุตรหลานมา มาเรียนที่โรงเรียนในช่วงของโรคระบาดนี้นะคะ ค่ะสำหรับโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองหนึ่งนะคะ โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการ ศูนย์บริหารงานโรคระบาดโควิดของโรงเรียนขึ้นคณะหนึ่งนะคะ ซึ่งประกอบด้วยคณะครูจำนวนหลายๆท่านนะคะ คณะนี้เราจะเรียกย่อๆว่าสบคโรงเรียนนิคมหนึ่งนะคะ ในคณะนี้จะประกอบไปด้วยคุณครูนันทิพักษ์ภูลสวัสดิ์เป็นหัวหน้าทีมนะคะ ฉันได้กำหนดให้คณะนี้จัดทำเตรียม ความพร้อมสำหรับการเปิดเรียนช่วงโรคระบาดนะคะโควิด สิบเก้า นี้ โดยเริ่มตั้งแต่การเข้าโรงเรียนนะคะเช้าเข้าโรงเรียนเนี่ยจะต้องผ่านการคัดกรองอย่างไร ต้องผ่านมาตรการอะไรบ้างนะคะ จนกระทั่งมาถึงเข้าห้องเรียน เข้าห้องเรียนนักเรียนก็ต้องผ่านการล้างมือนะคะ ใส่แมสทุกคน แล้วก็รักษาระยะห่าง นะคะ เข้าห้องเรียน พอเข้าห้องเรียนเสร็จแล้วในช่วงพักกลางวันทานข้าวนะคะ เราก็ต้องมีมาตรการในการนั่งทานข้าวของเด็กๆนะคะ แล้วก็จนกระทั่งเย็นกลับบ้านนะคะ คณะนี้จะต้องไปเตรียมการทำนะคะ แล้วก็จะต้องชี้แจงให้ผู้ปกครองทุกท่านได้ทราบนะคะ เดี๋ยว จะมีรายละเอียดจากคณะนี้อีกทีหนึ่ง ในวันนี้ฉันอยากจะขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นที่เขาจะต้องเตรียมในเรื่องของ เอ่อคณะนี้จะต้องเตรียมนะคะในเรื่องของตารางสอนนะคะ ตารางสอนที่เด็กจะต้องจัดมาเรียน เด็กจะรู้ว่าตัวเองจะต้องเรียนวันไหน เพราะว่าการเรียนของโรงเรียนนิคมหนึ่งนั้น เราจัดเป็นลักษณะเป็นกลุ่มนะคะสองกลุ่ม โดยผลัดกันมาเรียนนะคะ ทีนี้เด็กเขาจะทราบได้ยังไงว่าวันไหนถึงคราวที่เขาจะต้องมาเรียน วันไหนถึงคราวที่เขาจะต้องหยุดเอ่อทำการเรียนทางไกลที่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็จัดเป็นตารางสอนนะคะ อย่างยกฉันยกตัวอย่างของนักเรียนชั้นป หก นะคะ เป็นตารางสอนของเด็กชาย กิติพร ครูท้วมนะคะซึ่งเขาเลขที่หนึ่ง ตรงนี้ก็คุณครูเขาจะทำเป็น ตารางเป็นวันๆเลยนะคะว่าวันนี้ให้เข้ามาเรียนวิชาอะไรบ้างตารางแบบนี้นะคะ เอ่อเด็กจะต้องนำไปติดที่บ้านนะคะเพื่อที่ว่าเป็นการย้ำเตือนให้ให้เขาไม่ลืมตรงนี้เราก็ได้เตรียมทำเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างที่ คุณครูคุณครูคณะนี้ได้จะทำไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าผู้ปกครองหลายๆท่านก็คงจะคลายการคลายความกังวลได้บ้าง นะคะในการเตรียมมาตรการของเรียนเรื่องที่ว่าจะส่งบุตรหลานมาเรียนในช่วงของโรคระบาดนี้นะคะก็ยังไงแล้วฉันก็จะพยายามสร้างความมั่นใจนะคะให้ผู้ปกครองได้กังวลอย่ากังวลใจในการพาลูกของท่านมาเรียนที่โรงเรียนนิคมหนึ่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน คุณครูนันทิภา พูลสวัสดิ์ เป็นผู้รับผิดชอบ มาตรฐานความสะอาดการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองหนึ่ง ทางโรงเรียนได้เตรียมความพร้อมการเปิดเรียนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีมาตรการ ดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม และสลับวันกันมาเรียน โดยคุณครู ได้จัดเตรียมความพร้อมของห้องเรียนและบริเวณโดยรอบให้มีการเว้นระยะห่างตามมาตรการที่กำหนด สอง ทางโรงเรียนได้จัดทำจุดคัดกรองทั้งหมด สาม จุด จุดที่หนึ่ง บริเวณประตูด้านหน้าของโรงเรียน จุดที่สองและจุดที่สาม ประตูทางเข้าด้านหลังของโรงเรียน บริเวณหน้าอาคารแปด และอาคารอเนกประสงค์ และขอความร่วมมือ นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อราชการ ให้สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า ทุกครั้งที่เข้ามาในบริเวณโรงเรียน สาม การใช้โรงอาหารและการรับประทานอาหาร จัดให้มีการเว้นระยะห่างของโต๊ะรับประทานอาหาร จุดจำหน่ายอาหาร และจุดเก็บภาชนะ มีการแบ่งการรับประทานอาหาร เป็นสองช่วงเวลา ช่วงที่หนึ่ง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับการรับประทานอาหารของ ระดับชั้นอนุบาลและ ชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ช่วงช่วงที่สอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับการรับประทานอาหารของนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก ทั้งนี้ทุกครั้งที่มาโรงเรียนให้นักเรียนนำช้อนและแก้วน้ำของตนเองมาใช้ในการรับประทานอาหาร สี่ กิจกรรมหลังรับประทานอาหาร โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนโดยให้นักเรียนไปตามจุดที่กำหนด จุดที่หนึ่ง อาคารอเนกประสงค์สำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม จุดที่สอง หน้าร้านค้าสวัสดิการสำหรับนักเรียนชั้นป สี่ จุดที่สาม ใต้ถุนอาคารแปดสำหรับนักเรียนชั้นป ห้า ถึงป หก ห้า ด้านสุขอนามัย โรงเรียนได้จัดทำอ่างล้างมือเพิ่มเติมให้นักเรียนเพื่อให้เพียงพอกับการใช้งาน และได้จัดเตรียมห้องพยาบาลรองรับนักเรียนที่มีอาการป่วยระหว่างเรียน หก ช่วงเวลากลับบ้าน ผู้ปกครองสามารถมารับนักเรียนกลับบ้านได้ตามเวลาที่กำหนดดังนี้ เวลา สิบห้านาฬิกา สำหรับนักเรียนอนุบาล สอง และ สาม เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีสำหรับนักเรียน ป หนึ่ง ถึงป สาม และเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีสำหรับนักเรียน ป สี่ ถึงป หก ทางโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองหนึ่ง หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาตรการต่างๆที่ได้จัดทำขึ้นมาจะช่วยให้นักเรียนมีความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็คงจะได้ทราบรายละเอียดจากคณะสบค ของโรงเรียนนิคมหนึ่งจากคุณครูนันทิพักษ์ภูสวัสดิ์ไปแล้วนะคะ ก็คิดว่าผู้ปกครองคงจะสบายใจขึ้นใช่ไหมคะ ที่จะไม่ได้กังวลถึงลูกหลานของเราที่จะมาเรียนในช่วงของสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนาหรือ สองพันสิบเก้า ในวันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่โรงเรียนเราพยายามทำอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อป้องกันให้ลูกหลานของท่านเรียนอย่างมีความสุข ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ได้รับฟังข้อมูลจากโรงเรียนในวันนี้ แล้วก็ท่านคงจะเข้าใจถ้ามีเหตุขัดข้องอยากจะซักถามนะคะ ก็ให้โทรมาที่โรงเรียนหรือแจ้งมาที่ไลน์ของกลุ่มของแต่ละท่านได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ Facebook ของโรงเรียนนะคะ เว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ ตรงนี้เราจะมีข้อมูลที่อัปเดต อัปเดตโดยตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ